Watchbox เอานาฬิกาจากฮ่องกงมาแสดงที่ไทยครับนะครับ
ครับ ในงานมีนาฬิกาแปลกๆเยอะมาก ซึ่งผมดู brief แล้วผมเตรียมตัวมาอย่างดี
จริงเหรอ
ผมไม่ใส่นาฬิกามาเลย เตรียมมาลองจากในงานขาวจั๊วะเลยข้อมือผม
เฮ้ย พี่ชอบเรือนนี้ครับ urwork Black Copper
ยังไงครับ
เรือนนี้นะครับ Iron Man ของเราใส่
Iron Man ใส่ตอน Endgame ใช่ไหม
ตอนโปรโมท Endgame
ใช่ลืมราคา 4 ล้านกว่าและมี 25 เรือนในโลก
ในโลกใช่ครับ
อันนี้คือแบรนด์ MB&F HM9 HM9 นี่แหละ คือเป็น skeleton ที่รูปทรงอย่างที่บอกเลย
เป็นเครื่องบิน
เหมือนไอพ่นเจ็ต
ไอพ่นเครื่องบิน
ดูเหมือนไอพ่นเลย คือดูแล้วสวยเลย และที่สำคัญเรือนนี้มีเพียง 33 เรือนในโลก ซึ่งวันนี้
ใช่ครับ
1 เรือนอยู่ในมือเราแล้ว
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไปวิ่ง
ใจ อยู่ในรายการนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Crazy Dial นะครับช่องของคนรักนาฬิกา
ครับ ครับ วันนี้ครับพี่ต้นเราอยู่กันที่ไหนครับ
เรามางานที่ watchbox เอานาฬิกาจากฮ่องกงมาแสดงที่ไทยครับ
ครับ
ให้กับ collector เมืองไทยหลายๆคนได้มาสัมผัสได้มาดูนะครับ
ครับ ในงานมีนาฬิกาแปลกๆเยอะมาก ซึ่งผมดู brief แล้วผมเตรียมตัวมาอย่างดี
จริงเหรอ
ผมไม่ใส่นาฬิกามาเลย เตรียมมาลองจากในงานขาวจั๊วะเลยข้อมือผมขาวจั๊วะเลยเอ้ยเราเตรียมตัวมาไม่พร้อม
เฮ้ย นี่ ติดข้อมาเลย
พร้อมแบบนี้เพราะนาฬิกาในงานมีรุ่นแปลกๆที่เราอาจจะไม่เห็นในตลาดที่เราเห็นในเมืองไทย
แทบไม่ค่อยเห็นเลย
ครับ
ก็ watchbox เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับขายนาฬิกาที่ใหญ่เกือบที่สุดของโลกละ
อือหือ ครับ
watchbox แตกต่างกับที่แพลตฟอร์มอื่นๆ
อ่าฮะ
ที่เราเห็นในตลาดยังไงก็คือ
เราอาจจะเห็นแพลตฟอร์มที่เราเข้าไปใช้บ่อยอยู่บางแพลตฟอร์ม
Chrono 24อย่างนี้
Chrono 24อันนี้ครับ
ใช่ครับก็
มีความแตกต่างยังไงครับ
ตัว watchbox อะครับเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ Marketplace
ครับ
ตัวอย่าง Chrono 24 คือเป็น Marketplace
ก็คือเขาใช้เป็นแพลตฟอร์มที่เอานาฬิกาของคนอื่นให้มาลงกันเป็นตลาดนาฬิกา
ใช่แต่ watchbox บอกว่าเขาเป็นเจ้าของทุกเรือนที่ขายอยู่บน
อืม
watchbox แล้วก็มีความเจ๋งอยู่ประมาณ 3-4 ข้อ 1 นะครับ ตัว watchbox เองเนี่ยหลังจากซื้อนาฬิกามาแล้วเนี่ยก็มีการตรวจแท้
อือ
แล้วก็จัดการทดสอบเรื่องกำลังเครื่องการเดินของนาฬิกาเป็นอย่างดี
ก็คือ service มาเลยแหละ
จัดมาให้อย่าง เต็ม
full service มาเต็มๆ
ครับ 2 เลยเขามี warranty ให้อีก 2 ปี ถ้าซื้อนาฬิกาเขาไปแล้วเนี่ยนาฬิกามีปัญหาเอากลับมาได้
ยกตัวอย่างเช่นนาฬิกาที่หมดรับประกันไปแล้ว
ใช่
ก็ watchbox จะมีรับประกันโดย watchbox เอง 2 ปีอ๋อ
อีก 2 ปีครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเขามีนโยบายซื้อคืน กรณีที่ซื้อนาฬิกาจาก watchbox ไปแล้ว ภายใน 7 วันคุณไม่ชอบ watchbox ซื้อคืนให้
อ๋อคือ buy back
เจ๋งว่า buy back ครับ
อย่างนี้ Watchmania ได้ไหม
Watchmania ก็พอทำได้
เฮ้ยเรายังห่างไกล
เอาอะไรไปเทียบกับเขา
โอเคเฮ้ยอันนี้คือเจ๋งมากนะเจ๋งมากนะ
เขา เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกนะครับ แล้วก็วันนี้เขามาจัด Exhibition ที่ไทย เอานาฬิกามาโชว์ให้กับ collector ที่ผมบอกละ
วันนี้คือ watchbox ฮ่องกง
ฮ่องกง
มาจัดที่ไทย
มาจัดที่ไทยเอานาฬิกามาโชว์ให้ลูกค้าดูครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนาฬิกาเจ๋งๆกันดีกว่านิว
ผมพร้อมมานานแล้วครับพร้อมมานานแล้วครับ
พี่ก็พร้อมแต่พี่ถอดรอได้
ไปเลย
โอเคครับ ตามมาเลยครับ
ครับ มาแล้วครับ 5 เรือนที่เราเลือกกันมาพี่ต้น
ใช่ สวยงามและไม่เคยเจอในตลาดนาฬิกาบ้านเรา
เริ่มเรือนแรกเลยครับ พี่ต้นเลือกอะไรมา
พี่ชอบเรือนนี้ครับ urwork
Work
ครับ Black Cobra
ยังไงครับ
เรือนนี้นะครับที่เลือกมาเพราะว่ามันเป็นเรือนที่โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ หรือไอออนแมนของเราใส่
ไอออนแมนใส่ตอน Endgame ใช่ไหม
ตอนโปรโมท Endgame
ใช่ ซึ่ง
โคตรเท่เลย
ลักษณะของนาฬิกาสื่อถึง character ของตัวละครนะ
ใช่ใช่เขาน่าจะชอบมากเลยล่ะ
ผมเห็นครั้งแรกอ่ะ คล้ายนะคล้ายพวกเตาปฏิกรณ์แบบในยุคเก่าอ่ะ
อือฮึ แปะหน้าอกกันเหรอ <laughs> แล้วแปลงร่างได้เหรอ
และที่สำคัญคือมีฟังก์ชันแปลกๆที่นาฬิกาอื่นนะไม่มีเลยอยู่ในนี้นะครับ
ใช่ครับ
พี่ต้นอธิบายฟังก์ชันหน่อย จับครั้งแรกอ่ะ ผมบอกตามตรงว่า
งง
ผมดูไม่รู้เรื่อง
เออใช่ครับมันจะงงๆหน่อยครับ
ใช่ใช่
เอาแรกเริ่มเลยตัวนี้นะครับ ตัวชั่วโมงอยู่ขวาสุดนะครับ จะเป็น jumping hour
ไม่แบบ1ชั่วโมง1ชั่วโมง1นาที2นาทีค่อยๆขยับเข็มไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่
คือ1ชั่วโมงแล้วก็ขยับเวลาไปจนถึงชั่วโมงที่2มันจะสับปุ๊บ
อ่า
ไปชั่วโมงที่2เลย แล้วก็ถึงชั่วโมงที่3ก็สับไปชั่วโมงที่3เลย อันนี้คือ
ใช่
jumping hour
ตัวนี้เป็นนาทีครับ
ครับนาที
ตัวนี้เป็นนาทีที่เป็น retrograde ครับ
retrograde
ก็คือมันจะเดินไปเรื่อยแล้วก็เด้งกลับมา ปึ้ง เดินไปเรื่อยก็เด้งกลับมา ปึ้ง
เดินครบ60นาทีจาก1นาทีเดินไปครบ60นาทีแล้วจะเด้งกลับมา1 นาที2
ใช่
3 4 5จนถึง60แล้วก็เด้งกลับมาอีกแล้วจะไปขยับต่อเนื่องที่ข้างๆตรงนี้ครับ
แล้วก็ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะเดินครับ แล้วก็ตัวนี้ข้างบนเป็นวินาทีครับ
ตรงวินาทีอ่ะดูแล้วแบบสลับซับซ้อนมาก ตรงกลางอ่ะเหมือนเป็นเลนอะไรสักอย่างพี่ต้นเหมือนเลนขยาย ซึ่งดูแล้วแบบแปลกตามาก
สวยดี
คือเรือนเนี้ยใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอน แต่ว่าต้องศึกษาวิธีดูนิดนึงไม่งั้นอาจจะงงได้
ที่เหลือไม่กล้าเล่นแล้ว <laughs> ขอทาบข้อนะครับ ให้หรือไม่ให้ก็ไม่รู้แล้ว
ซื้อเลยซื้อเลย
<laughs> ทีมงานครับ เรือนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
119,000 US
119,000
119,000 US
แต่ว่าไม่ใช่บาทนะแต่ว่าเป็น
ไม่ใช่บาท
US
ถ้าบาทนี้โอนเลยนะ
โอนทั้งงานนะครับวันนี้
ก็ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท
ครับถือว่าด้วยการวางกลไกอ่ะในแบรนด์ที่แบบวางกลไกเป็นนวัตกรรมอ่ะผมว่าก็อยู่ราคาที่โอเคนะ
สวยงามสวยงาม ที่โอเค
โรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ใส่โปรโมทนะครับอย่าลืมราคา4ล้านกว่าและมี25เรือนในโลก
ในโลกใช่
แพงไหมเอาจริงๆถ้าเทียบกับทั้งหมด
ผมว่าก็โอเค
ใช่
ราคาโอเค
ผมว่าโอเคนะ
แล้วก็นี่ไง watchbox ก็มีของ
โอ้ watchbox เขามีเลย
เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะเต็ม
เขาให้เลือกเรือนหนึ่งกลับบ้านใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
โอเคกันหมดเลย นี่ถือเป็นอีกหนึ่งเรือนที่โดดเด่นมากๆของ watchbox ครับ
สวยงาม
สวยงามอันนี้สวยงามเลย
เรือนต่อไปครับ
เรือนต่อไป
อยากฟังเรือนนี้นิว
ขอเลยเรือนนี้ขอเลยครับอันนี้คือแบรนด์ MB&F HM9 HM9 นี่แหละอ่ะ
มันย่อมาจากอะไร HM อ่ะ พังเลยพังทันที
ไม่ฟัง Horological Machine 9
รอดไป
โอ้ยเราเล่นแกล้งกันอย่างนี้ต้องบอกว่าเรือนเนี่ยแรงบันดาลใจพี่ต้นมาจากยุคเราเคยคุยเรื่องยุคของการบินเฟื่องฟูไปแล้วปีตั้งแต่ 193กว่าขึ้นมา194กว่า5กว่าขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจจากยุคนั้นสังเกตจากจุดที่พี่ต้นบอกก็คือการใส่นาฬิกามุมมองของนาฬิกาจะอยู่ที่การจับคันบังคับของเครื่องบินพอดีครับเพราะสมัยก่อนเนาะไม่มี
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
autopilot
เขาทำอย่างนั้น
ปล่อยมือนี่วืบวืบ
สมัยนี้นักบินกด autopilot แล้วเล่นเกม
หลับหลับหลับ ซึ่งสมัยก่อน
เล่นเกมหลับอะไรแล้วโอ้โหคุณก็พูดจะนักบินผมเสียหมด
จะสังเกตจากมุมมองของนาฬิกาพี่ต้นใส่แล้วจะ
เหมือนเราขับเครื่องบินไง
ใช่เราจะมองเห็นจากการจับคันบังคับโดยไม่ต้องพลิกมองเราก็จะมองเห็นเลยจุดเด่นของนาฬิกาอยากให้ดูไปพร้อมกันคือเป็น
เราต้องเห็นอย่างนี้
skeleton ที่รูปทรงอย่างที่บอกเลย
เป็นเครื่องบิน
ใช่เหมือนไอพ่นเจ็ต
ไอพ่นเครื่องบินอือฮึ
สังเกตจาก balance spring นะครับสองข้างดูเหมือนไอพ่นเลยแล้วคือมันหมุนแกว่งพี่ต้น
ใช่
คือดูแล้วสวยเลยแล้วก็ลานเนี่ยเป็นตลับลานคู่ซึ่งจะแยกข้างออกมาเราจะเห็นเลยว่ากลไกการทำงานของลานเนี่ยแยกข้างอันนี้เราใส่ยังไม่ได้ใส่เต็ม เราไม่ได้ใส่ใช่เรายังไม่ได้ขึ้นลานเต็มมันอาจจะแกว่งไม่เท่ากัน
ยังไม่ได้ขึ้นลานเต็ม ทำไมต้องตะ ทำไมต้องตะกุกตะกักด้วยนาฬิกามันแพงใช่ไหมล่ะ
ตัดได้อย่าแทรก
<laughs>
ที่เราเห็นว่าแกว่งไม่เท่ากันเนี่ยคือเราไม่ได้ขึ้นลานเต็มนะครับถ้าขึ้นลานเต็มเนี่ยจะแกว่งเท่ากันและสวยงามด้วย
อืม
ตัว sapphire ที่ครอบอยู่ตรงนี้ครับ
กระจกกระจกกระจก
สังเกตว่า
sapphire ครับ
กระจก sapphire ที่ครอบเนี่ยเป็นโค้งแบบโค้งที่สุดในนาฬิกาทั้งหมดที่เราเคยจับมาพูดอย่างนี้ได้เลย
คุณจับนาฬิกาน้อยไง
โอ้
<laughs>
โถพ่อค้า
ขิง ขิงใส่
จะเห็นว่าตรง sapphire เนี่ยครับมุมการขัดเนี่ยจะแตกต่างจากนาฬิกาอื่น
ค่อนข้างยากครับอันนี้มันน่าจะทำยาก
และผมคิดว่าโมแรกที่ขึ้นโมมา
ทิ้งทั้งหมด <chuckles>
<laughs> รับรองว่ากว่าจะเป็นทรงนี้ได้ต้องลงทุนทรัพยากรไปเยอะมากๆจนขึ้นมาเป็นทรงนี้ได้ต้องบอกว่าเรือนนี้ว้าวมากตอนที่ผมไปเลือกในถาดผมจองเรือนนี้ไว้ก่อนเลย
น่าจะยากมากครับ นี่ คุณก็เลือกเรือนที่มันมี story ตลอดเลย คุณก็ทิ้งผมไว้ กับเรือนที่มัน <chuckles> ก็ทิ้งผมไว้ตลอด
ทิ้งไว้กลางทางเหรอ และที่สำคัญเรือนนี้มีเพียง33เรือนในโลกซึ่งวันนี้1เรือนอยู่ในมือเราแล้ว
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ
ไป
วิ่งใจใจใจอยู่ในรายการนะ <chuckles>
ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวอยู่ประมาณตีเป็นเงินไทยนะครับ7.2 ล้าน
อ่า
แต่
แต่ Watchbox
มีแต่นะ Watchbox มาขายในงานนี้ตีเป็นเงินไทยประมาณ5.5 ล้าน
5 ล้านฝ่า
ใครสนใจครับจองเลยเดี๋ยวไม่ทันพี่ต้น
อืม <chuckles>
คือถือว่าเป็นราคาดีกว่าราคาป้ายอะเอาแบบนี้ดีกว่า
อ่าดีดีดีอันนี้เจ๋งครับ
ดีกว่าราคาป้ายเป็นนาฬิกาที่ใส่แล้วแตกต่างจากคนอื่นใครที่รักความแตกต่างอันนี้คือหนึ่งในนาฬิกาที่แนะนำเลยนะ
ใช่เจ๋งมาก
แจ๋วมาก story ตอนหยิบมาแต่ละเรือน story ทั้งนั้นเลยอะพี่ต้นไปเรือนต่อไปเลยไหม
ได้เลย
อ่ะเรือนนี้
ไม่ใช่ฮะ
โอ้โค้ช11 ครับไม่ใช่ของงานเขาเหรอ
เรือนนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ของงานเขา
เรือนนี้ครับ เรือนนี้ตัวนี้นะครับเป็น skeleton จากยี่ห้อ de bethune นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น John Player Limited Edition DB28 GS นะครับ
อือฮึ
เป็น Limited Edition ที่ทำวัสดุมาจาก Black Titanium เป็นไง
อืม
เท่ปะ
โอ้โหมาซะเท่เลย
Skeleton Black Titanium
ครับ
ดูนะครับ คล้ายๆ ทองทองดำๆ เหมือน Black Panther นี่แต่ไม่ใช่
เฮ้ยผมว่าตัวนี้เป็น skeleton ที่แบบแปลกตามากใช่ๆคือดูเป็น
ดูดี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 
skeleton ที่ดูเรียบหรูดูเท่อะ
จริงๆจริงๆเรือนนี้ที่ผมเลือกนะครับ มีอยู่ 2 เรื่องคือ 1 คือมันเป็น skeleton คือผมชอบ
ครับ
skeleton อยู่แล้ว2คือความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ครับ จึง
อ๋อลักขยับได้
lug ขยับได้นะครับ มันเป็น floating lug
เฮ้ยผมขอทาบนิดนึง
ที่แบรนด์นี้เขาออกแบบมาให้เข้ากับข้อ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งนี่อยากให้กล้องดู
ใช่ เป็นเรือนแรกที่ lug ขยับได้ในชีวิตที่ผมจับนาฬิกามา
เรือนนี้บอกเลยว่าแก้ปัญหาของ user ที่แบบแต่ละชาติแล้วข้อไม่เท่ากัน
ใช่
คือแก้ปัญหา 100% เลยนะเรือนนี้
ใช่
ด้วยแบบลักขยับได้คือตามข้อมือของทุกคนอันนี้เป็นจุดเด่นเด่นแบบเด่นโคตรๆเลยนะ
จริง ๆ แบรนด์นี้ครับไม่ได้เก่าแก่มาก เพิ่งตั้งในประมาณปี 2000 นี่เอง แต่ว่าเรื่องดีไซน์กับเรื่องนาฬิกาเขาค่อนข้างลึก เพราะว่าตัว founder เขาอะคนหนึ่งเป็นช่างนาฬิกา ชาวฝรั่งเศส
คือเขาออกแบบมา
skeleton ด้วย
โดยแบบแก้ไขสิ่งที่ทุกคนเป็นปัญหามาตลอดทุกแบรนด์เป็นปัญหามาตลอด
ใช่ เพราะว่าข้อมีทั้งข้อกลมข้อแบนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้นะครับ watchbox เสนอราคาอยู่ที่ประมาณ 4.4 ล้าน โดยประมาณนะครับโดยประมาณ
อือฮึ โดยประมาณ
120,000 US
ครับ
ค่อนข้างเจ๋ง เดี๋ยวเราไปเรือนถัดไปเลยครับ อีกเรือนหนึ่งเป็นแบรนด์ในใจพี่เหมือนกันครับ
โอ้โฮรู้เลยเรือนนี้
ใช่ เรือนนี้มีความพิเศษเยอะเหมือนกัน
ไหนพี่ต้นลองฉายหน่อยเฉิดฉายหน่อย
เรือนนี้นะครับแบรนด์ HMoser&cie
ครับ
นะครับ เป็น skeleton ที่มี tourbillon
อืม
เดี๋ยวให้นิวเล่าเรื่อง tourbillon แต่พี่ขอเล่าเรื่องหน้าปัดก่อน หน้าปัดนะครับ ตัวนี้เป็น Blue Fume นะครับ นิวจะเห็นสีฟ้าเหลือบๆเห็นป่ะ
อื ม
ที่หน้าปัด อันนี้เป็นเทคนิคและเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้เลยนะ
อืมเฮ้ยตอนแรกนึกว่าเขาไล่สีแบบจากจางไปเข้มแต่ว่าพอเปลี่ยนมุมแล้วอะมันไม่ใช่มันเป็นการตกกระทบของแสงนะ
ทำได้อยู่คนเดียว ใช่ครับ แล้วก็กระจกเป็นแบบโดม
เออเจ๋งนะ
แล้วก็ความพิเศษ
อืมกระจกโค้ง
ความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัว tourbillon
อืมครับ
tourbillon เป็นยังไง อุตส่าห์ brief ให้
อธิบาย อธิบาย tourbillon ปกติก่อนนะครับ tourbillon ปกติเราพูดอะเราไม่เคยมีคลิปการทำงานของ tourbillon มาแบบชัดๆเลยนะ
<laughs> นี่ไง
อันนี้คือชัดๆเลยการทำงานของ tourbillon เนี่ยคือจะใน60วิอะ tourbillon จะหมุนรอบตัวเองเพื่อ หนีแรงดึงดูดของโลกแต่
ต้านแรงโน้มถ่วงเพื่อให้นาฬิกาเดินเที่ยงตรงนี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อน
ใช่ ใช่ครับ แต่อันนี้เป็น tourbillon พิเศษของแบรนด์ซึ่งเขาบอกว่าแบรนด์เนี้ยทำพวกใยทั้งหลายอะให้หลายๆแบรนด์ด้วยนะ
Handspring ครับ
ใช่ครับซึ่งอันเนี้ยจะเห็นว่าเป็น tourbillon ที่เป็นแกนใยแบบตั้งคือถ้ามองมุมนี้จะเห็นเลยนอกจากหนี หนีศูนย์ใน 60 วิแล้วเนี่ยโดนแรงดึงดูดเท่าๆกันแล้วในทุกมุม ยังมีใยแบบตั้งสามารถช่วยเรื่องแรงดึงดูดของโลกได้อีกมุมหนึ่งในแกนแนวตั้ง
ใช่ คือต้องบอกงี้ครับ อธิบายสั้นๆเลยคือนาฬิกาเนี่ยเวลาที่เป็น automatic เนี่ยครับเวลาเราใส่อะแล้วอยู่ต่างพื้นที่ต่างเมืองต่างทวีปเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มันมีแรงดึงดูดจากแกนกลางโลกไม่เท่ากัน
ใช่
ทำให้นาฬิกาเดินไม่เที่ยงตรงครับ
ครับ
กลไกเนี้ย Tourbillon เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำให้นาฬิกา automatic เดินเที่ยงตรงที่สุด
ใช่ครับ
แล้ว HMoser&cie เนี่ยเป็นเจ้าที่ผลิต Handspring ของ Tourbillon ให้กับหลายๆแบรนด์
อืม
บนโลก
ใช่
แล้วเขาก็ทำแบรนด์ของตัวเองออกมา
ใช่แล้วเรือนนี้ยังเป็น Tourbillon แบบพิเศษของเขาที่เป็น Tourbillon แล้วก็มีแกนในแนวตั้งอีกด้วย
เจ๋งปะล่ะ
สุดถือว่าสุดในสุดอีกทีนึง
เกือบ สุดในสุดละ
เรือนนี้พี่ต้นตอนเปิดตัวราคาประมาณ2.9 ล้านกว่าๆตีเป็นเงินไทยนะ
อือฮึ
ในโคโน24หาแบบทั้งหมดเลยนะ3 ล้านกว่าขึ้น
3 ล้านฝ่า
วันนี้ watchbox 4 ล้าน
ไม่ใช่
หยอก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 
<laughs> 287 ครับ
หยอกหยอก watchbox เขาต้องดีกว่าใช่
watchbox เขาเปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 287
287 ซึ่งถูกกว่าราคาเปิดตัวถูกกว่าราคาใน
นิดหน่อยเปิด ในโคโน 24
ใช่ในโคโน watchbox ถูกสุด
ใช่ใช่ครับ ค่อนข้างสวยเลยแหละ
นี้เราพูดไป4เรือนแล้วพี่ต้น
เหลือเรือนสุดท้ายละ
เรือนสุดท้ายแล้ว
เป็นแบรนด์ในใจของพี่ที่อยากมีมานานแล้ว
ครับ
แต่ตังค์ไม่พอ
เป็นแบรนด์ที่บอกเลยว่าราคาเบาๆอยากได้แต่ว่ากระเป๋าไม่เอื้อ
เขาอยากได้ เงินไม่พอ
<laughs> คือ แบรนด์อะไรครับ
FP Journe นะครับ FP Journe FP Journe เรือนนี้นะครับ
FP Journe
มีความพิเศษมาก ๆ เลย
ครับ
มันเหมือนนาฬิกาที่มี 2 เรือนอยู่ในเรือนเดียวกัน นะครับ
ยังไงพี่ต้น
เอาต้องดูนะครับ ตัว sub-dial ทางซ้ายนะครับ จะเป็นนาฬิกาที่บอกเวลา 24 ชั่วโมง
เป็นแบบครบ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเลย sub-dial ทางขวาเป็น
ครับ
12 ชั่วโมง
แบบ AM PM
ที่ทำงานแยกกัน <laughs> เหมือนเรามีนาฬิกา 2 เรือนอยู่บนเรือนเดียวกัน
เหมือนเราเอานาฬิกา 2เรือนมาประกบทับกัน
ใช่ เรายังไปใช้เป็นแบบ Travel Time ได้ด้วยเป็น GMT
ครับ ก็คือแยก
บอกเวลา 2 ประเทศได้
ครับ
แจ๋วๆเลย
แจ๋วเลย
นะครับกับแบรนด์นี้
2 ประเทศแบบไม่ต้องเดาคือแยกกันไปเลย
เอางี้ เราคิดว่าเราเอานาฬิกา 2 เรือนมารวมในเรือนเดียวกัน
ครับ
แล้วบางแค่นี้เอง
<laughs>
<laughs> ข้างหลังสวยงามแบบสุดๆเลยครับ ราคาของเรือนนี้ตามที่นิวถามนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องบอก เพราะว่าพี่ได้present ไปแล้วมันเหมือนนาฬิกา 2 เรือนอยู่ในเรือนเดียวกันนะครับ
อ๋อคือราคาก็คือนาฬิกา2 เรือนมารวมกัน <laughs>
คูณ 2 คูณ 2ครับ นาฬิการาคาประมาณ 11 ล้านปลายๆครับ
โอ้โหเบาๆอย่างงี้พี่ต้น Watchmania สบายๆ
จริงเหรอครับ
จอง
สวยมากครับ เป็นนาฬิกาที่ผมคิดว่าชีวิตนี้ต้องมีให้ได้สักเรือน
สวยมากสวยมาก สวยและแปลก สวยและแปลก
ไม่ต้องคิดนะครับว่าเดินเข้าไปบูติกแล้วจะได้ไหมเรือนนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
คุณจะหาทาบได้ในเมืองไทยที่ไหนได้บ้างไม่มี
ใช่ หลายเรือน หลายเรือนที่เขาเอามาในงานนี้เลยนะ เราก็ไม่เคยเห็น เราไม่เคยเห็นตัวจริง มีบางเรือนที่เราแบบเคยเห็นตัวจริงบ้าง
เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่งานนาฬิกาของงานเขาเขาไม่ได้เอามา
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
ซื้อในงานน่ะจะมีนาฬิกาแปลกๆ และแตกต่างทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นนาฬิกาแบบดีๆ แล้วถ้าเรารักความแตกต่างอะผมว่านาฬิกาใน watchbox เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์
แน่นอน watchbox มีนาฬิกาทั่วไปด้วยนะครับ
ครับ
อย่าง Rolex Patek แล้วก็ AP ก็มีให้ดู
คือกลุ่มที่เป็นนาฬิกาตลาดที่เราเห็นบ่อยก็มี
ในงาน ก็เดี๋ยวย้ำข้อดีของ watchbox อีกทีนะครับ
ครับ
watchbox เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ขายนาฬิกาแทบจะเป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะครับมีข้อดีคือ
ครับ
1 คือนาฬิกาทุกเรือนเขา Certified by watchbox ก็คือตรวจแท้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ service มาหมดแล้ว
Service หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน
ทุกเรือนสภาพพร้อมใช้งาน
มี warranty ให้ 2 ปี
ครับ
และก็มีนโยบาย buyback 7 วันนะครับ
ครับ
ภายใน 7 วันถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณไม่ชอบ
ครับ
คุณเอามาคืนที่ watchbox ได้ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ขายทั่วโลก
และมีนาฬิกาเป็นของตัวเองนะ ไม่ใช่
ใช่ เขาไม่ใช่ใช้ Marketplace ที่เอามาลงเฉยๆ
Marketplace ที่คนอื่นเอามาลง คือนาฬิกาของเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นนาฬิกาของตัวเองของตัว watchbox เอง
ใช่ watchbox ซื้อเอง
ครับ
ก็อันเนี้ยเป็นความเจ๋งของ watchbox
ครับ
ทาง Crazy Dial ต้องขอบคุณ watchbox มาก ๆ เลยที่ให้มาเยี่ยมชมนะครับ
ครับ
Exhibition ที่นำมาจากฮ่องกง
ครับ ครับ
นะครับ ได้เห็นนาฬิกาเจ๋งๆ สวย ๆ มากมาย วันนี้ผมกับนิวก็ต้องขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ ขออนุญาตลาไปทาบนาฬิกาเรือนอื่น ๆ ในงานก่อน
ใช่ ยังมีนาฬิกาอีกหลายเรือนที่เราไม่ได้เอามาให้ดูในเทปแต่ว่าเราคัดเจ๋งๆมาแล้วให้ดู
ครับ
5 เรือนนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เอางี้นิว 5 เรือนเนี้ย สมมุติไม่เกี่ยงเรื่องเงินเลย เอากลับบ้านได้เรือนหนึ่ง เอาเรือนไหน
<chuckles> เอากลับบ้านได้เรือนหนึ่งเลยนะ
เออไม่ลืมเรื่องราคาไปก่อนเลยนะ
พี่ต้นเดี๋ยวสปอนเซอร์ให้
อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อพี่ต้องสปอนเซอร์ให้ สุดยอด อุ้ยรัก Watch Mania ขึ้นมาเลย เรือนนี้
ยังไงก็เรือนนี้เหรอ
ใช่ ยังไงก็เรือนนี้ ผมใส่เรือนไหนดูไกลๆก็คล้ายกัน ยกเว้นเรือนนี้นะ
แต่เขาชอบเรือนนี้ฮึบ
เนี่ย
โคตรเท่เลย
ใส่แล้วแบบใส่แล้วดูไม่เป็นนาฬิกา